ไปต่อจ้า
ว่าปีนี้คือบ่มีหนูวะ
เออ แม่นบ่ทันได้ขุด
ว่านี่บ่ค่อยมีเขาดิ
มันตั้งอยู่หกหกมันบ่ ไปฟังนี่เบิ่ง เออ
แดงนี่มาแดงเด้อ
เออ ถ้าขุบลมปุ๊บคือสิหาเนาะ
นี่กระปู
หึ บ่ไอ้หนุ่ยแล้วก่อนกินนู้นแม่นติ เออกี่ปอม สองควายสามควายพุ่นแม่นี่แม่บ่มากวนเอาเนาะ เฮ้ยบ่ได้ถือเสียมมาเด้เนาะปะนี้ตอน สามควายพุ่นน่ะ ฮาด
บอกว่าถือมาด้วยหน่อย
ฮะ โอ้ย พุ่นน่ะเด็กป้อนรู้ดิเจ้าดิ เนื้อพีท่อ
ไม่หนูเลยมัน
คงไม่มีแล้วแหละ มีแต่จิปมพุ่นน่ะเอาปืนจิปมพุ่นน่ะแท้ มันมาเอาอยู่หม่องนี้ตัวนี้ เออ แต่สิบตัวอยู่ตัวนี้เปิ้นอิ่มพุ่นน่ะเปิ้นยีดอนหลายคัก สิเขาไปเอาเสียมกับมือ
โทษครับพี่เลย
โอ้ถ่ายอยู่
หนูก็อยากแบบข้างนอก
โอ้กูบ่คิดพอเด้เนาะสู้ พุ่นน่ะ
แบบนี้เขาเนี่ย
อิหยังเฮ็ดติ
ตาสวย นี่นะ
เฮ็ดบ่
ตาไป
อืม ไปนอน แต่หอยลามมากวนหนูไปเลย มาปีนขามฟัง งั้นเราไปเก็บผักกมอยู่โกกัน
ที่นี่เขาผมบอกว่ามี
ย่างเป็น บ่มี แล้วเขาขึ้นใส่ว่าตอนนั้นน่ะ
นี่
อ๋อ โอ้ยเสียดายเนาะ ผู้แม่พยาดอนหลายคัก ฮัดแต่ปนพุ่นเด้อ
โอ้ขึ้นมากัน
ได้ ไปตาตอน
วางเด้อ
ปีน
ได้ปะ
ไปจ้ะ
มือมา
เออ โอ้สุดยอดเลยป๊าป๊า ไป
โอเค
ไม่มีหนูเลยทุกคน มีอยู่ห้างเดียว แถวนี้บ่มีเลย
เราไม่ได้กินหนู
บ่มีเลยว่าสิมาใส่หนูสู่เบิ่ง เฮ้ย ไป กลับบ้านกันเถอะเรางั้นไม่มีอ่ะ
อืม
บรรยากาศ เอาบ่วงมาหลายอย่างดีอันอยู่กกเค้งนั่นมีอยู่นั่น ลูกเขาคือเกิดไว้แต่ว่าเนาะ แค่อาทิตย์เดียวนึงไหม นั่นนะ เกิดหรอ เขาพญาดอนเฟี้ยงหลายค่ะ มีแต่เฟี้ยงบำรุงรากบำรุงต้น
แต่ห่วงว่ามี
บ่ของไอวีก็เป็นแล้วมา
บ่
เออเป็นเบิดน่าเย็นเราเมื่อเช้านี่
เน้นรวงเน้นต้นเน้นรวง
<laughs> แม่มันก็บำรุงต้นเบิดเป็นเขารีบเขาหยังไป
แบบอยู่หน้าของมันยาใส่ปุ๋ยสอบเดียว
เตี้ย
มีแต่ห่วง
เธอกระตาเตี้ย
อืม
พื้ที่ฟ้า นี่ครูมันอยู่ตัวแถวนี้นี่
นี่อยู่ตรงนี้
เออ
ไม่เห็นรูมันอยู่ ไม่มีแล้ว
นี่บิ๊กมาใส่อยู่ อ่ะเราหาดูซิมันมีไหม นี่นี่ตัวบัง กัดเขา
มีรูมีอะไรไหม
มีแต่หัวนั่น หัวจิปม
แล้วออกนี่เป็นพวกทุกต้นหมู
โอ้ยยังมันได้ใส่ห่ม เจ้าบ่ได้หน่อยก้อนเก้าหลายปานใดดอก บ่มีห่มอยู่ พอได้นั่งอยู่ตัว ไม่มีเลยชักรูทุกคน
ครบกัน
ใส่
เต็มปั๊บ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 
เห็นแล้วบ่ เฮ้ยเมื่อยพยดอนซ้อมเมื่อยก่อนนะ น้ำหลุดเร็วๆเนาะ เฮ้ย กินบ่ น้ำก็ลดเร็วดีเนาะ เอาข้าวให้ปลา มีอีกบ่
ไม่กินนะ ตอดเหรอ
ฮะ
มาตอด
พูนคือน้ำมาตอดแท้
โอ้ยต่อไปเพื่อนดิ
บ่
มันไปมันซื้อมันอยาก
มันกินอยู่ พูนนะทุกคน ซาบกแล้ว จากน้ำหลายๆแป๊บเดียว
ไม่เจอปลา
โยนให้ปลากิน นั่นดินั่นดิ
ดึงเหรอ
วะ
เลยมัน
วะวะวะก็กินไปแถทุกคนดู
หิวแล้ว
นั่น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 โอ้ลากไปแล้วปลาอย่างบุ เอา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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งผุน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 ลากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ปลาคอปลาใหญ่แน่เลยดิเนาะ
แหมกินหมด
ก็ว่าไปเอายื่นสารน่ะมาบ้านใจเรา ไปแล้ว ตอดกินเหรอ โอเคค่ะทุกคน
ดูหัว
พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง
ซื้อหัวอาหาร
พุ่นท้องฟ้า ไปจ้า ขอบคุณที่ติดตามจ้า